สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ พาเพื่อนๆมาที่ตลาดค้าส่ง ขนมนะฮะ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ อยู่พุทธมณฑลสาย1นะครับนะ วัดประดู่นะครับ นะเป็นตลาดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ นี่ฮะ ใกล้3 ทุ่มแล้วนะครับนะแต่เขายังไม่ให้เข้านะฮะไม่ให้เข้าตลาดเพราะว่าอันตรายนะมันจะมีรถ10ล้อรถ6ล้อเข้ามาในตลาด มากมายเลยนะครับเพื่อที่จะเอาของจากโรงงานนะฮะ มาลงไว้ในตลาดนะครับนะฮะ พอสักพักหนึ่งนะฮะได้เวลา3 ทุ่มนะครับนะ ก็สามารถเข้าไปช็อปได้เลยนะครับนี่นะครับ เนี่ย หลังจาก3 ทุ่มแล้วเราเดินเข้ามาดูนะฮะ ร้านค้าก็จะจัดของวางนะพร้อมที่จะ ซื้อกันได้เลยนะครับ นี่ก็ชิ้นละ10 บาทนะครับ เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณนี้ฮะ9 บาท 50 10 บาท 50นะครับ แล้วก็12 บาทนะครับไม่เกิน12 บาทนะฮะ นี่ครับสวยๆเลยนะฮะ มีทั้งขนมต้มนะ ข้าวเหนียว ขนมเปียกปูนนะครับ ถัดมาก็จะมีพวกขนมมันนะครับ ครับถัดมานะครับนะ ที่เขานำไปขายกันนะ3 ห่อ 100นะครับเนี่ยครับ เนี่ยแต่ว่าเราต้องซื้อยกลังเลยนะครับก็เรียกว่า หิ้วนะฮะ แล้วแต่ว่าจะบรรจุหิ้วละ10 ถุงหรือ20 ถุงนะครับ เฉลี่ยก็จะตกประมาณ9 บาท 50 สตางค์นะฮะ10 บาท 50 สตางค์และก็12 บาทนะครับแล้วแต่ สินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทองม้วนนะครับ ทองม้วนนะฮะ ขนมคุกกี้นะ แพ็คเป็นกล่องๆนะครับ นะ ใส่ลังอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นมันม่วงฮะมันม่วงมันฉาบ น่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ยครับขนมเยอะจริงๆเลย นะฮะ ตรงนี้สอบถามแล้วก็ หิ้วละ95 บาทนะครับ ถ้าซื้อเยอะๆก็95 บาท เฉลี่ยก็ถุงละ9 บาท 50นะครับ เนี่ยขนม เอาไปขายกันนะตามร้านนะครับ ครับ100 บาทนะครับสายไหมนะครับกระป๋อง12กระป๋องนะครับ100 บาท เนี่ยขนมปังนะครับ ของน่ากินนะครับขนมปัง ขนมปัง แพ็ค20นะครับ ราคา240 บาทนะครับ นี่นะครับ ครับราคา240นะครับตรงนี้ เค้กส้มนะครับ240นะฮะบรรจุ20นะครับ อันนี้ก็240นะครับ ครับ ขนมปังเนยฉ่ำนะครับ ตกถุงละ12 บาทนะครับ นี่ครับขนมปังนะครับ240เหมือนกันนะครับ มาเลยนะครับ แม่เปิ้ลเบเกอรี่ก็มา ด้านหน้า กำลังเข้าเลยนะครับนี่นะครับ อยู่กับรถขนมเลยนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับที่ตลาดสาย1นะครับ ที่ฝั่งธนบุรีนะครับเนี่ย มาเป็น10 คันเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นขนมมันนะครับ ก็ลังหนึ่งก็มี10แพ็คนะครับ นะฮะ ฝอยทองก็10แพ็คนะครับ นะ หนึ่งหิ้วก็10แพ็ค10แพ็คนะครับผมนะ120 บาทนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขนมกล้วยนะครับ ขนมกล้วยเหมือนกันครับราคาเดียวกัน นะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทองหยอดนะครับ หนึ่งหิ้วก็จะมี10แพ็คนะครับ120 บาทนะครับ ทองหยอดนะครับอันนี้ก็ทองหยอดนะ เป็นขนมสวยๆนะฮะ นี่นะ เพื่อนๆในตลาดค้าส่งนะครับ นะ อันนี้จะเป็นขนมปังสับปะรดนะครับแพ็คเป็นกล่องๆเลยนะครับ อันนี้แพ็ค12นะครับ แพ็ค12นะครับ ก็110 บาทนะครับ ขนมไทยก็จะมีขนมเปียกปูนนะครับ มีขนมเปียกปูน นะครับ อันนี้พุทราเชื่อม นะครับ พุทราเชื่อมมี1 2พุทราเชื่อมก็มี10นะครับ10แพ็ค110 บาทนะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้ขนมปังนะครับ ขนมปังก็เหมือนกันนะครับ110 บาทนะครับ หนึ่งหิ้วนะครับ110 บาทนี่ครับ แพ็คก็สวยๆแล้วฮะ เอาไปขายต่อได้เลยนะครับอันนี้ได้กำไรดีนะครับ ขนมปังนะครับ ก็จะเป็นขนมคองแคงนะครับ คองแคง แพ็คเป็น ถุงๆนะครับอันนี้ มี10ถุงนะครับ ก็มี10กล่อง นะ แพ็คใส่ถุงถุงละ10กล่องนะครับเป็นกล่องพลาสติกนะครับ นะ ราคา110 บาทนะครับอันนี้ นะ เฉลี่ยก็ กล่องหนึ่งก็11 บาท11 บาทนะครับ นี่นะครับ ขนม กรอบเค็มนะของแกงนะครับ อันนี้ก็เป็นของแกงนะครับ ของแกงกรอบ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบริเวณลานจอดรถด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตลาด ขายส่งขนมนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะฮะ เพื่อนๆเอารถมาจอดได้เลยนะครับ ก็จะแพ็ค10เหมือนกันนะครับ แพ็ค10นะถุงนึงก็จะแพ็ค10นะครับ มีกรอบนะครับแพ็ค10นะราคาก็นะ110 บาท120 บาทนี่ฮะประมาณนี้นะครับ นี่ขนมปัง เนยนะครับ หนึ่งถุงก็แพ็ค5กล่อง ขนมปังเนยแพ็ค5กล่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะนะครับนี่ครับขนมเปี๊ยะ แพ็คเป็นกล่องๆนะครับ อันนี้รส ขนมรสช็อกโกแลตรสนมนะฮะรสสตรอเบอรี่นะครับ รสใบเตยนะฮะ อันนี้ลังหนึ่งก็มี20กล่องนะครับ กล่องละ10 บาท10 บาทนะครับ เนี่ย ขนมเปี๊ยะ ทอดนะครับ ขนมเปี๊ยะทอด ไส้สับปะรดนะครับ เนี่ยแพ็คสวยๆนะฮะ เนี่ยจากที่นี่เลยนะครับขนมเปี๊ยะทอดไส้สับปะรดนะครับ กล่องละ10 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวแตนนะครับ มีคุกกี้ด้วย คุกกี้แล้วก็บราวนี่นะ บราวนี่นะ ขนมไข่ นี่ครับขนมไข่นะครับ เปี๊ยะด้วยนะครับ ขนมเปี๊ยะ นะ แพ็คใส่ ลังพร้อมหิ้วเลยนะครับ เนี่ยขนมเปี๊ยะแล้วก็ ถั่วนะครับขนมถั่ว นี่ครับ ตลาดขายส่งนะครับ สายไหมครับอันนี้ เนี่ย จากลานจอดรถก็เข้ามาร้านแรกเลยนะครับ เนี่ย ร้านแรกนะฮะร้านแรกซ้ายมือนะครับลานจอดรถเข้ามา นี่ครับ นี่เป็นสายไหมนะครับ12กระป๋องนะครับบรรจุ100 บาทนะครับนะ ก็เอาไปขายกันกระป๋องละ15 บาท12 บาทได้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับสายไหมครับ มาลงฟองกันอยู่นะครับนี่ ล้วนๆเลยนะครับ ชิฟฟ่อนก็มีนะครับ เนี่ย นะครับ10 บาท12 บาทนะครับต่อแพ็คนะครับ ราคาจะไม่เกินจากนี้นะครับ นะเพื่อให้เพื่อนๆและพี่น้องไปขายต่อกันได้นะครับ ชิฟฟ่อนนะครับ เนี่ยขนมไข่ โดนัทนะครับมีหมดเลยนะครับ ขนมไข่ขนมล้วนๆเลยนะครับ เนี่ย เพื่อนๆต่างจังหวัดนะที่มาจากทางใต้นี่ส่วนมากเขานิยมมา ที่ตลาดนะครับ เนี่ย ผมขึ้นรถไปขายเลยนะครับวันนี้ ช่องนะครับ ลอดช่องขนม ข้าวเหนียวนะฮะ ขนมตาลก็มีนะครับ นี่ครับขนมตาลนะฮะ นะครับ ขนมมัน ขนมเทียนก็มีนะครับ เปี๊ยะอันนี้ขนมเปี๊ยะ อันนี้ข้าวเหนียว นะครับ
อันนี้10 ลังค่ะ
ขนมวุ้นนะครับอันนี้ขนมวุ้น สวยเลยนะครับขนมวุ้น
มียาวหนึ่ง
ราคา10 บาท 10 บาทนะครับ
ไม่เอาบ้าบิ่น ตะโก้หิ้วไปด้วย
นัดนะครับโดนัท
เดี๋ยวถ้ากลับเสาเหมือนเดิมเนี่ย
แพ็คใส่กล่องเลยนะครับ กำลังลงของนะครับอันนี้ ลังละ105 บาทนะครับอันนี้ สวยๆเลย นะมาใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งลงจากรถเลยนะครับนี่ครับโก้แพ็ค10เหมือนกันนะครับ105 บาทนะครับ นี่ครับ ขนมเหนียวงานะครับ105 บาทนะครับ เจนะครับขนมต้มก็105 บาทนะครับ ทองหยอด105 บาทนะฮะแพ็ค10นะครับ นะ นะ ก็ อยู่ได้ประมาณ2วันนะ2 ถึง 3วันนะครับ ขนมหม้อแกงก็105 บาทนะครับ นะ
ลูกใครจะขอไปเลี้ยงเนี่ย
ลอดช่องก็105 บาทนะครับ นี่ครับ ราคาถูกใจมากเลยนะครับนี่ครับ ร้านนี้จะเป็นขนมไทยล้วนๆเลยนะครับ หิ้วละ105 บาทนะครับ แพ็ค หิ้วละ10ห่อนะครับ10กล่องนะครับแพ็คสวยงาม ขนมใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ นี่ครับ เนี่ยตลาดค้าส่งนะครับพุทธมณฑลสาย1นะครับ นะ ร้านนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับ ขนมเปี๊ยะ เยลลี่ หิ้วเลยนะครับอันนี้จะเป็นหิ้วเลยโดนัทนะครับ ขนมปังล้วนๆเลยนะครับอันนี้ กล่องละ10 บาท10 บาท นี่ครับ ถ้าซื้อเยอะก็9.50 บาทนะ12 บาทก็มีนะครับแล้วแต่ราคานะครับ ขนมล้วนๆนะฮะ ข้าวหลามนะครับแกะเรียบร้อย นี่จะเป็นหมี่กรอบหมี่กรอบร้านนี้ก็100นะครับ แพ็ค10นะครับ ถุงละ10แพ็คนะครับ อันนี้เพื่อนๆมา หยิบ หน้าร้านเลยนะครับ นะ ยังใหม่ๆเลยนะครับ10ห่อก็105 บาทนะครับ10ห่อ105 บาทนะฮะ มีขนมต้มขนมกล้วยขนมมันนะครับ นะขนมเปียกปูนนะฮะ นะเจก็มีนะครับนะ ทองหยอดนะครับ10กล่อง105 บาทนะครับ นะอันนี้หน้าร้านนะครับมาหยิบได้เลยนะครับนี่ครับ เพิ่งมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับนี่นะ ตลาดค้าส่งขนมนะครับพุทธมณฑลสาย1นะครับฝั่งธนบุรีนะครับมีนะครับนี่ ครับ105 บาทนะครับ ตลาดเปิดให้เข้านะครับ เข้ามาจับจ่ายกันก็ 2 ทุ่ม 40เป็นต้นไปนะครับนะฮะ เพราะก่อนหน้านี้จะมีรถ10 ล้อมาลงของนะฮะมันอันตรายนะครับ
ไปเลยนะ
เจ้าของตลาดแล้วบอกนะครับเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาช็อปกันแล้วนะครับ นี่เลยครับ นะ เปิดตลาดตั้งแต่ 2:40 ถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ นะ เลือกได้เลยนะครับ10 อัน 100นะครับ10 อัน 100
300รวมกันได้จ้ะ
นะครับเอามารวมกันได้นะครับ10 อัน 100นะครับนี่ฮะขนมเด็กๆเลยนะครับมีทั้งวุ้นนะขนม อมยิ้มนะครับนะฮะ เนี่ยขนมน้ำตาลนะครับ ไข่นกนะฮะ ครับนี่เลยนะครับ แม่เปิ้ลนะครับ
ข้างในก็เหมือนกัน
10 บาทเลยนะครับ10 บาทนะครับนะ บาทเลยนะครับ นี่ครับหลากหลายเลยนะครับขนมล้วนๆนะครับถุงละ10 บาทนะครับ10 ถุง 100 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นขนมตุ๊บตับเลยนะฮะ นะฮะ ขนมบ๊วยนะครับแผ่นบ๊วยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ ห่อละ10 บาทนะครับนี่ ขนมปังก็มีนะครับนี่10 บาทนะครับ นี่ครับ ไล่ไปเลยนะครับ10 บาทหมดเลยนะครับนี่ครับ เนี่ย10 บาทนะครับขนมขาไก่นะฮะใส่ถุงสวยๆเลยนะครับ10 บาท นี่ครับเนี่ย10 ถุง 100นะครับ นี่ครับ10 ถุง 100นะครับนี่ฮะ เนี่ยแพ็คสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ย10 บาทหมดเลยนี่สวยงามนะครับ อันนี้ก็10 บาทนะ เนี่ยดูระบบการแพ็คของเขานะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เนี่ย10 บาทหมดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะ สนใจมาเลยนะครับ รับไปขายได้นะครับอันนี้10 บาทหมดเลยนะครับ นะ นี่ครับ พุทธมณฑลสาย1นะครับเนี่ยครับ เนี่ยรถมาลงของนะครับ ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับนี่ ขายกันสนุกเลยนะครับ เปิดตลาด ให้เข้ามาช็อปกันก็ สองทุ่มสี่สิบ นะครับ ถึงเที่ยงคืนนะครับร้านแม่เปิ้ลนะครับอันนี้ 100 เดียวนะครับสายไหมนะครับ มี12กระป๋องนะครับ นี่ก็10 บาทนะครับ เนี่ย นี่ครับ น่าสนใจมากเลยนะครับอันนี้
1,580ค่ะ
มีข้าวโพด นะครับหิ้วละ100นะครับอันนี้นะ มี10กล่องนะครับ1หิ้วนะครับ กล้วยตากบางกระทุ่มนะฮะน่าสนใจนะครับ10 บาทเหมือนกันนะฮะ กล้วยทอดนะครับ ปลากรอบนะฮะ10 บาทนะครับ นี่ครับ ช็อกโกแลตนะครับ10 บาทนะครับ นี่ก็เป็นปั้นคลิปนะครับปั้นคลิป10 บาท นี่เบเกอรี่นะครับ มีโดนัทนะครับ หิ้วหนึ่งก็20 กล่องนะครับ240นะ หิ้ว240นะครับ เนี่ยโดนัทนะครับสวยๆเลย ดู240นะครับนี่ครับ โดนัท ขนมไข่นะครับ หิ้ว240นะครับ นี่ครับ กล่องหนึ่งก็12 บาทนะเฉลี่ย เนี่ยครับ บรรยากาศคนมาจับจ่ายมาซื้อกันนะครับแคร์ก็มีนะครับ เอแคร์ก็ราคาเหมือนกันเลยนะครับเอแคร์ กล่องละ12 บาทนะครับ เอแคร์ มีขนมปังนะครับ
ได้ที่จอดแล้วมาตามเลยครับ ได้ที่จอดแล้วพี่ ตามผมปล่อยให้
ชิ้นละ12 บาทนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้
ข้าม
นี่เหมือนกันนะ12 บาท
ส่งข้ามหมดเลย
เนี่ยครับ เนี่ย
ใช่แต่ถ้าให้เราขนส่ง
ขนมปัง เนยสดนะครับ
ถ้าเป็น ก็เคยไปส่งคุณพิชิตอะค่ะที่แม่สอด
อันนี้
เปียกน้ำนะที่มาเล่าให้ฟัง
โอ้โหละลายไปกับแม่น้ำเลยจังหวะไม่ดีเลย
ขนมเค้กนะครับ หน้าช็อกโกแลตก็มีนะ
มันจะมีโอกาสบินขึ้นไปหา
ไส้ลูกเกดนะครับ ไก่ยองนะครับ ไส้กรอกนะครับ กล้วยนะครับเค้กกล้วยก็มีนี่ฮะ
ว่าคน
เค้กกล้วย
ค่อนข้างจะเข้าถึงยากมากถ้าเกิดแบบไม่ทำการค้าที่แรก ที่เข้าใจกัน
กล้วยนะครับ ชิฟฟ่อนนะครับ
แต่เราต้องทำการค้าเขาให้ได้อะเพราะถ้าทำได้แล้วอ่ะเขาก็จะแบบ
ราคาก็ประมาณนี้นะฮะ9บาท50 10 บาท 12 บาทนะไม่เกินนะครับ นะ
คนขายดีที่สุด
ถ้าซื้อเยอะก็ราคาก็จะลดลงนะครับ เนี่ยชิฟฟ่อนนะครับ ขนมปังพิซซ่านะครับ
ถามว่ามีถามว่าอะไรไหม
นี่เลยครับเอแคร์ มันก็เอแคร์นะครับ
ไม่ปล่อยให้ลูกค้าบริการ เพราะจะมีกะว่าจะเจอ
สด นะ
เอาแล้วอย่างนี้
240 บาทนะฮะมี20 กล่อง ขนมปังลูกเกดนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับ ขนมหม้อแกงนะครับ10 บาท ขนมปังเนยสดเจก็มีนะครับนี่ครับบราวนี่นะครับ กาแฟสำเร็จรูปนะครับ เนี่ยขวดละ10 บาทนะครับนะฮะชาไทยนะครับชาเขียว ช็อกโกแลตนะครับกาแฟนะครับ ขวดละ10 บาท นี่ครับ ขวดละ10 บาทนะครับ กาแฟชาไทยชาเขียวนะครับชาชมพูมีหมดเลยนะครับ ขวดละ10 บาทนะครับ พาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ที่ตลาดค้าส่งขนมนะครับ พุทธมณฑลสาย1นะฝั่งธนบุรีนะครับ พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดสนใจก็แวะเวียนมาดูกันได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขนมหลากหลายนะครับ นะ ชิ้นหนึ่งก็9บาท50 10 บาท12 บาทฮะ นะตามราคานี้นะครับ ส่วนการแพ็คก็จะมีแพ็ค10แพ็ค20นะครับ เพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดู นะฮะ รอบแล้วนะครับ นะ ก็ขอล่ำลาเพื่อนๆเลยนะฮะ ในคลิปนี้แล้วกันนะครับนะฮะ ร้านนี้จะอยู่ปากทางนะครับทางซ้ายมือนะครับ
วันอาทิตย์มาก็ได้
นะฮะเพื่อนๆมาก็แวะมาดูได้เลยนะครับขนมราคาไม่แพงนะครับขายส่งนะครับ
ลังเท่าไหร่ ลังละ420
นี่ครับเยอะแยะเลยหลากหลายมากเลยนะฮะ
240หนูขอเบอร์โทร
นะครับ ก็ ตลาดเปิดตั้งแต่ 2 ทุ่ม 40ถึงเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอล่ำลาเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยว พาเพื่อนๆมาดูกันใหม่นะครับสวัสดีครับ